ช่องซื้อแคนดี้ Channel อ้า
ช่อง Three Candy Channel อยู่กับ Among Us ว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวเย็นช่องวันนะครับอยู่กับอาร์ตและก็ปาล์มครับ
ใช่ว้าว ว้าว map จะเริ่มแล้ว
ค่ะวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมนะคะในพื้นที่
ในเกม Among Us เกมนี้เป็นเกมฆ่ากันใช่
ใช่ใช่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับพื้นที่สนามหลวงซึ่งก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อกันความเคลื่อนไหวหลักๆก็คือช่วงประมาณ
เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้พูด แต่ฉันก็ต้องพากนะ มี impostor สองคน
สิบเอ็ดโมงเศษๆ
มันขึ้นชูอ่ะ
ครับ
นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถเข้าไป
ฉันก็ไม่รู้เรื่อง
ก็จริง ๆมันไม่ให้พูดนะแต่ว่าเราเป็นเราเป็นอะไร
ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พร้อมกับรถ
เป็น
ไม่รู้ดิ
ที่มีเครื่องขยายเสียงเข้าไปปักหลักอยู่บริเวณ
น่าจะเป็น crewmate เหมือนกันใช่ไหม
เออเออเคียวเว
สนามฟุตบอล กับอีกส่วนหนึ่งพอมาช่วงตกบ่ายตกเย็นเนี่ยนะคะก็มีการขยายขยับขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นมาที่ท้องสนามหลวง
เริ่มมาตาแรกไม่ impostor หรอก คนบ้าอะไรเริ่มมาตาแรก impostor เลย
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราสองคนนะครับอยู่ในพื้นที่ครับคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์เนี่ยด้านบนขวามือนะครับอยู่ที่สนามหลวงนะ
ค่ะ
ส่วนบอลรัชตานั้นอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ก็คือตรงบริเวณที่ตั้งรัฐบาล
นี่จริง ๆมันต้องเป็นเกมที่น่าจะสั้นๆหน่อยนะเพราะมี impostor สองคน
เออฝั่งตรงข้ามทำเนียบเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เคลื่อนส่วนหนึ่งนะครับจากธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
อืมใช่มันก็ควรเป็นเกมสั้นๆเลยนะ
ต้องซ่อมไฟเหรอเนี่ย
มาที่ท้องสนามหลวงนะครับล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไร
โอ้วิ่งไปซ่อมของ
รายงานสดเข้ามาจากคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ครับ
แล้ว impostor
เชิญครับคุณภูมินทร์ครับ
เอ้า ใครตาย
ขอบคุณครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับตัดสินใจเคลื่อนพลกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
โอ้
ฉันเจออะ
จากภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับมายังที่บริเวณท้องสนามหลวงแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับด้านขวามือของผมนี้นะครับก็คือบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมครับจำนวนมากที่ต่างนำเสื่อ
ฉันขอไม่พูดอะไรกัน เพราะฉันพิมพ์ไม่ได้
มาปูจับจองพื้นที่เพื่อฟังการปราศัยจากกลุ่มแกนนำครับ
มี impostor สองคน
อืม
บรรยากาศครับที่บริเวณท้องสนามหลวงกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับต่างเข้ามาจับจอง
ใครอ่ะ ใครวะ โหวตเลย งั้นโหวตเลยละกัน
พื้นที่ด้านหน้าเวทีนะครับที่ตั้งหันหน้าไปยังศาลฎีกานะครับเพื่อฟังการปราศัยจากกลุ่มแกนนำหลังกลุ่มแกนนำตัดสินใจเคลื่อนพลมาจากภายในสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัย
โหวตเลย บอกสีอะไรกันเนี่ย
เขาบอกว่าข้ามเลยดีกว่า
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับโดยพานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยองนะครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ได้ประกาศ
อ่ะอ่ะอ่ะฉันโหวตคนเดียวพอ
นำมวลชนที่เริ่มเต็มพื้นที่สนามฟุตบอลนะครับเคลื่อนขบวนออกไปปักหลัก
มีใครลอยไหม
ไม่ข้ามอ่ะ
ชุมนุมพื้นที่สนาม
ฮะ
ไม่ข้ามล่ะ
หลวงนะครับพร้อมประกาศนะครับว่าจะเปลี่ยนสนาม
ฆ่าไม่เป็น
ตายละ
หลวงให้เป็นสนามราษฎรครับซึ่งบริเวณ
มี impostor สองคน
ใครอะ
ท้องสนามหลวงนะครับแกนนำได้ติดตั้งโครงเหล็กเวทีขนาดใหญ่และเข้าไปเจรจา
เราถ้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 าเราไม่ซ่อมไฟเราจะมองไม่เห็นว่ามีใครเดินอยู่ตรงนั้นบ้างนะ
เออแม่ก็ไม่รู้เนี่ย
นะครับขอเจ้าหน้าที่เพื่อให้ผู้ชุมนุมนะครับได้ใช้พื้นที่เต็ม
ถ้าไม่ซ่อมไฟก็ไม่เห็นคน
เต็มเลย
ท้องสนามหลวงครับ
ต้องรีบไปซ่อมไฟ
เออซ่อม
นอกจากนี้นะครับก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนเข้ามานะครับมีความ
อ้าวที่ซ่อมอยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
ไฟซ่อมเสร็จแล้วนี่
วุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยครับเนื่องจากระหว่างที่ตำรวจได้พูดผ่านเครื่องขยายเสียงขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเลิกการชุมนุมภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะเกรงนะครับเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
เออ ไฟซ่อมเสร็จแล้ว ดูกล้องหน่อยแล้วกัน
สิบเก้า
อ้าวเอ้ย
แต่กลุ่มผู้ชุมนุม
ตกใจ
แน่นอนละนี่ฉันต้องไปที่ไหนบ้างเนี่ย
ก็ได้ตะโกนแสดงความไม่พอใจการทำงานของตำรวจครับขณะที่
ไม่รู้
Upper Engine
ด้านนอก ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับบริเวณกำแพงข้างมหาวิทยาลัยนะครับกลุ่มมวลชนครับได้นำป้ายแสดงความคิด
ที่ที่ต้องไปต่อมาก็คือ Med Bay นี่ที่ไหนวะ
ที่ไหน
เห็นทางการเมืองมาแขวนเรียงราย
Med Bay มันที่นอน
ไม่รู้
เป็นจำนวนมาก
มีลักษณะเป็นที่นอนเออไฟดับไฟดับไฟดับ
อาทิภาพวาดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยภาพวาดลายเส้นรถถังนะครับภาพเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดนะครับถูกตากไว้
ไฟดับไฟดับ
ยังราวแขวนเสื้อเพราะมีการนำภาพบุคคลสูญหายมาวางเรียงบนพื้นนะครับโดยให้ประชาชนนำดอกกุหลาบมาวาง
ทำไมรู้สึกเหมือนจะมีคนตายยังไงก็ไม่รู้อะ
Impostor เป็นคนดับไฟ
ส่วนการจราจรด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับถูกปิดเรียบร้อยแล้วด้าน
หรอ รู้สึกเหมือนมีคนตายอะ
การรักษาความปลอดภัยขณะนี้มีตำรวจตรึงกำลัง
What the hell
เชื่อมสายไฟก่อน
กันอยู่ตามจุดต่างๆครับ คุณผู้ชมนะครับต้องจับตาท่าทีของแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุมในการปราศรัยใหญ่คืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับว่าจะประกาศแนวทางการเคลื่อนไหวข้อเรียกร้องจุดยืนนะครับและการชุมนุมโดยเฉพาะการเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับว่าไปยังสถานที่ใดบ้างนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือบรรยากาศและ
เต็มเลย
แว
ความคืบหน้าล่าสุดครับ
แวที่ไหนที่ไหนเพื่อน
ภูมินทร์สมบูรณ์ครับรายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวงครับ
แวร์ฉันก็ไม่รู้
ขอบคุณคุณภูมินทร์สมบูรณ์นะครับขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี ด้วยครับ
กันที่อีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมที่หน้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็มีกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะวางกำลังเพื่อดูแลความเรียบร้อยรวมถึงความปลอดภัยอยู่ด้วยเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่หน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะกับคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ประจำอยู่ที่จุดแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อฉันเจอปุ่มข้ามละ เอ้ยปุ่มข้ามอยู่ มุมขวาตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับคุณผู้ชมสำหรับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตามกำหนดการเดิมของกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนตัวมาที่นี่แต่ว่าตอนนี้กำหนดการก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปบอกว่าจะไม่มีการเคลื่อนตัวมาที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วแต่ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่นั้นยังคงดำเนินการต่อไปนะครับขณะเดียวกันทางด้านของนายกรัฐมนตรีมีการกำชับเจ้าหน้าที่นะครับว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนอดกลั้นและก็หลีกเลี่ยงของการปะทะกันครับ
อ่ะจัดไป จัดไป ฉันไม่ได้กดโหวต
ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับในการเตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยรับมือผู้ชุมนุมแม้เบื้องต้นนะครับทางแกน
ฉันกดข้ามไป
เดี๋ยวจะหมดเวลาโหวตละเออข้ามมาหลายคนนี่มีคนโหวตฉันด้วยเหรอ
นำกลุ่มผู้ชุมนุม จะประกาศว่าจะไม่พามวลชนมาบุกที่ทำเนียบรัฐบาล
ไม่ฉันไม่เกี่ยว
แต่ในส่วนการรักษาความปลอดภัยนะครับบริเวณทำเนียบรัฐบาลซึ่งถือเป็นสถานที่
สีชมพูโหวตฉัน แต่ช่าง
ไม่มี
สำคัญและติดกับบริเวณ
เออ เดี๋ยวนะ
พระลานพระราชวังดุสิตได้วางกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่อง
ลืมปิดเสียงทีวีอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออช่างมันแล้วกัน
แบบอยู่ไว้ทุกจุดแล้วนะครับโดยรอบตั้งแต่สะพานมัฆวานรังสรรค์ม
ฟังข่าวไปด้วยเลยนะ
ใครอียากฟังข่าวก็ฟังไปดิ
ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจสันติบาล
นี่ชมพูตัวนี้ชมพูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ประจำเวรยามนะครับไว้ทุกจุดและปิดประตูทางเข้าออก
ตัวนี้ฆ่าแก
ทุกประตูโดยรอบทำเนียบรัฐบาลครับ
ตัวนี้จะฆ่าแก
ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้ามาเตรียมความพร้อมมีการสนธิกำลังของตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้านะครับมีการเข้ามา
ไม่มันอาจจะแค่สงสัยก็ได้นะ ก็ไม่แปลกหรอกถ้ามันจะสงสัยอะ
เออ
เตรียมความพร้อมครับตั้งแต่เก้านาฬิกาวันนี้ด้านของพลตำรวจโทสุรพลอยู่
ฉันก็ไม่รู้สินะ แล้วแกมา
อืม
ยุทธนะครับผู้บัญชาการประจำ
ยืนนิ่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทำทาสอยู
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการ
อ๋อ
่
ประสานงานทำเนียบรัฐบาลนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของทำเนียบรัฐบาลมีกำลังเจ้าหน้าที่หนึ่งกองร้อยจากบกนเก้าร่วมกับกำลังตำรวจประจำทำเนียบอยู่แล้วส่วนจะต้องมีเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์
อ๋ออ๋อ ได้ได้ ทำท้าไปเลย หุย มีคนกด ใครตายใครตาย ใครตายไม่มี
อะไร
หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีความรุนแรง
ไม่มีใครตาย กดทำไม
ทั้งนี้ได้ประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ในการปรับแผนต่างๆนะครับซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรทุกคนเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับในการแสดงออกแต่สิ่งที่ห่วงใยก็คือในเรื่องของฟ้าฝนและรวมไปถึงเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
No บอกแล้วไงไม่มีใครตาย
สิบเก้า ครับจึงฝากนะครับในเรื่องของสุขภาพให้มีการเตรียมป้องกันตัวด้วยครับในส่วนนี้
โอ้
คุณผู้ชมครับที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับซึ่งก็เป็นวันหยุดความเคลื่อนไหวทางด้านหลังของผมนั้นก็
ข้ามกันไปแล้วสามคนเหลือสามคนที่ยังไม่ข้าม ข้ามหรือเปล่ายังไม่รู้เลยข้ามหรือโหวต
ดูเหมือนจะไม่มีอะไรณขณะนี้แต่ว่าโดยรอบพื้นที่นะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยเดินลาดตระเวนนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาลไว้อยู่และฝั่งตรงกันข้ามกันกับทำเนียบรัฐบาลนะครับก็คือสำนักงาน
สี่แล้ว อ้า ว อ้าว
ข้าราชการพลเรือนหรือว่าเป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนจุดนี้จะเป็นจุดรวมพลนะครับจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำ
อ้าว มีคนโหวตฉันว่ะ ใครโหวตฉันวะ
แต่สีเหลืองปลิวไปแล้ว
การอยู่ในตรงนี้นะครับเพื่อรักษาความปลอดภัย
เออ สีเหลืองเป็นจริง
โดยปกติแล้วสถานการณ์
อ้าว
ๆอ๋อ
ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
สีเหลืองกับสีเขียวเป็นหรือเปล่า
คุณศาสตร์ธนกุลพานิชรายงานสดจากหน้าทำเนียบรัฐบาลครับ
น่าจะใช่ ฉันขอลองตามมันไปก่อน
เป็นไปได้อยู่นะ
ขอบคุณคุณรัชตะนะคะ และขอบคุณ
ฉันว่าใช่นะ
เอ ไอเอสห้าจี ด้วยสนับสนุนการรายงานสดครั้งนี้ค่ะ
ฉันขอลองตามมันก่อน
ครับคุณภูมินทร์กับคุณรัชตายังปักหลักอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ไฟเสีย
ฉันจะตามมันจัดไป
นะแต่ว่าผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปไล่เรียงดูไทม์ไลน์กันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นของการชุมนุมในวันนี้เนี่ย
เฮ้ย มันมายืนสิงอะไรกันอยู่ในนี้เนี่ย สีเขียวอยู่กับแกนะ
ตั้งแต่ช่วงกลางวัน
รู้แล้ว
ปรากฏว่ามีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะ
ฉันไปละ ฉันว่าฉันทิ้งสีเขียวไว้กับแกก่อน
เข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับให้ดูจังหวะนั้นก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้ดูพร้อมกันครับ
เออตกใจ โอ้บ้า
นี่ครับเป็นช่วงของการเจรจาจะเห็นน้องรุ้ง
โอเคเราทีนี้เออ
ค่ะ
เอ๊ะใครกดเนี่ย
พูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เจรจากับเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ค่ะ
สุดท้ายก็เข้าไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ
อะไรอีกแล้ว
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไป
green พูด green ดิ green green อาจจะเป็น
ช่วงสักสิบโมงครึ่งนะครับ ก่อนที่จะมีการเจรจากันนะครับ
green ไม่ก็ชมพูอ่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ทยอยเดินทางอย่างหนาแน่นมากเหมือนกันที่เห็นตอนนี้เนี่ย
green green
เป็นจังหวะที่น้องไม้ระยองอีกหนึ่งแกนนำก็พูด
ค่ะ
green โหวต green
คุยกับกลุ่มของเป็นเจ้าหน้าที่
โหวตแกโหวตอะไร
ที่อยู่ด้านใน
ที่อยู่
แกโหวตอะไรอ่ะ
นะคะฝั่งของประตู
ด้านใน ใช่ครับสุดท้ายก็เข้าไปได้ตามปกติแล้วนะครับ
แกโหวตอะไรอ่ะ ฉันโหวต green ไป
สิบโมงครึ่งเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
อ้าวมีคนโหวตฉันอีก อะไรของมันกันเนี่ย
แล้วก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่ง ช่วงที่เห็นเป็นจังหวะประมาณก่อนเที่ยง
ใครตาย
ค่ะ
นะครับคุณไม้
ไม่มีใครเสม <coughs> เสมอ
แล้วก็รวมถึงน้องรุ้งนะครับมีการพูดคุยกัน
เสมอเหรอ
และที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนตัวไป
ฉันจะต้องไปทำทาสแล้วนะ
ไม้บอกว่ามาสังเกตการณ์บรรยากาศนะครับว่าตั้งแต่แรกเนี่ยมีกลุ่มมวลชนมาเข้าไปอ่ะด้านซ้ายจะเป็นประตูเล็ก
ฉันก็ฉันหาทาส นี่ไงเจอทาสละ
ค่ะ
ก็จะค่อยๆทยอยกันเข้าไปได้
อ๋อลืมไปว่าเมดเบย์มันไปเดินทางอื่นไม่ได้
แล้วเดี๋ยวก็ข้ามประตูกลางไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
ต้อง
โอเค เสร็จแล้ว
ตอนแรกเนี่ยคุณไม้บอกว่า คิดอยู่นะครับว่าจะพูดคุยอย่างไรอ่านี่เข้ามาแล้วนะครับ
เออ โอ้ เจอตัวชมพู
ฝั่งนี้จะนำโดยคุณไม้นำเข้าไปก่อนแล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณไม้ก็จะตะโกนบอกว่ามีอะไรเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
งงเลย
อ่าสุดท้ายก็จะไปอยู่ในพื้นที่ของปักหลักอยู่ที่
เออ
สนามฟุตบอลที่ภายในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังยืนยันว่านี่คือพื้นที่ที่จะต้อง
โอ้โห หาทาร์ตก่อน เออทาร์ตอยู่นี่ หมดเหรอ
ใช้ในพื้นที่สำหรับการเป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วก็เป็นเรื่องของการให้สิทธิเสรีภาพด้วยนี่เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
อ้าวพิงตายเหรอ ใช่ป่ะ อ้าวใช้พิงด้วย เขียวแน่เลย สีเขียวแน่เลยอ่ะ
นี่ครับเป็นจังหวะที่เข้ามาแล้ว แล้วก็ไปตั้งเวทีปราศัย
เขียวแน่
ทีนี้
เขียวแน่โหวตเขียวเลยโหวตเขียวเลย
มีจุดหนึ่งสักช่วงบ่ายโมงครึ่ง
อืม
จังหวะนั้นนะครับหนึ่งในแกนนำคนสำคัญก็คือน้องเพนกวินพริชชีวรักษ์นะครับ
กรีน เขียวแน่เลย
เดินทางมาถึงครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มมวลชนนั้นมาต้อนรับปรบมือต้อนรับน้องเพนกวินที่เดินทางเข้ามานะครับ
เขียวเขียว
ทีนี้เมื่อเดินมาถึงเนี่ย
เอาเอา
ก็มีกลุ่มที่อารักขาอย่างใกล้ชิดนะครับ
เอาแกข้ามทำไมอ่ะ
เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นบางจังหวะ
ฉันก็ตายดิ
ก็ฉันไม่รู้จะโหวตใคร
นี่ครับ
ฉันไม่อยากจะเชื่อใครทั้งนั้นอะ
นี่ครับ คนนี้
เอ้ยก็เป็น
เออบ๊ายบาย
เนี่ย
impostor จริงๆนี่หว่า
ใกล้แล้วก็เหมือนกับจะทำร้าย
ใจ ฉันแกล้งมั่วทั่วไป
อืม
ที่สุด
หมดอะ
อืมอืมอื
แล้วนักกลุ่มจะอารักขาคุณ
แฮ่
ม
เพนกวินมวลชนก็
ก็เป็น impostor จริงๆนะเนี่ย
ควบคุมตัวไว้ได้ครับ
impostor กับสีเหลืองแหละ
นี่ครับ
ไปเล่นอีกสักตา
นี่
ใครจะไปรู้เนี่ย
นี่ฮะควบคุมตัวไว้ได้นะ
ค่ะ
โอเค
ก็ไม่มีเหตุวุ่นวายแต่อย่าง
เอ้ย
เข้ามาเร็ว
ใด
ใส่โค้ดเดิมอะ
ไม่ ฉันเจอโฆษณา
ค่ะแต่ก็
ที่สุดแล้วเนี่ยคุณ
ใส่
ฉันก็อยู่ที่เดิมเนี่ย
เพนกวินก็เข้าไปด้านในได้
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ที่สนามฟุตบอลของธรรมศาสตร์
เย่เย่เย่ฮ่
มีการผ
เอ
า
ลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นไปพูดคุยกันบนเวทีเนี่ยของบรรดาแกนนำ
อ เออ มีมีหมวกเฮนรี่ไหม
หลายๆคนนะคะ จนยาวต่อเนื่องมา
ไหน
ฉันอยากได้หมวกเฮนรี่
บ่ายสองบ่ายสามขึ้นไปพูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ
ไม่ไม่มีนะ
ครับ
จนสักประมาณสามโมงยี่สิบแกนนำประกาศเคลื่อนขบวนสู่สนามหลวงนะคะ
หูฟังเหมือนเฮนรี่อ่ะ
โดยให้รถเครื่องขยายเสียงนะคะนำขบวนไปแล้วก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมฟังนะคะว่า
โอเค ต้องเสียตังค์จริงสินะ
หลังจากนี้เราจะเคลื่อนจากไหนไปไหนจะทำภารกิจ
เอ้ยกี่คน
นี่
อะไร
แล้วอ่ะ
มานี่แกต้องแต่งตัว
กันบ้าง
ครับ
ใหม่แกแกต้องใส่ป้ายแบบเดียวกับฉันเนี่ย
จนสี่โมงเย็นที่ผ่านมาแกนนำก็ได้พากลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเข้าสู่สนามหลวง
มันจะได้เพราะแกเล่นเกมไม่เพราะแกเล่นไม่เป็น แกต้องใส่ป้ายนี้เขาได้รู้
เล่นเป็น
ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรนะคะ ตรงนี้ก็มีการจัดเตรียมเวทีใหญ่
ใครบอกเล่นไม่เป็น
แกต้องแกต้องแปะไอ้ป้ายสีเหลืองนั่นไว้
ซึ่งเตรียมกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ใช่ครับ
ที่หน้าแกมันเขาได้รู้กัน
ในบริเวณท้องสนามหลวง แล้วก็จะมาปักหลักเป็นเวที
ว่า
ว่าว่าแกไม่ค่อยเล่นเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่ง
ถือว่าเป็นเวทีกลางก็ได้นะคะที่บริเวณท้องสนามหลวง
ฉันเล่นเก่งฉันฆ่าทั่วแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เวทีเนี่ยหันหน้าไปทางศาลฎีกานะคะ
เมื่อกี้ฉันฆ่าทั่วเลย
ผู้ชุมนุมก็ทยอยเข้าสนามหลวงกันมาเรื่อยๆเข้ากันมา
อู้นี่เกมกำลังไปได้สวยเลยนะ
เก้าคนแล้วเนี่ย
ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดี๋ยวครบสิบปุ๊บสตาร์ทเลยนะ
เหลือคนเหลือคน
การเจรจาขออนุญาตใช้พื้นที่
ไม่ใช่เป็นคนสตาร์ทนะเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ใช้นะคะ
เดี๋ยวฉันดูให้
ส่วนบริเวณที่เป็นฝั่งสนามหญ้าหันไปทางฝั่งพระบรม
น่ามาแล้วมาแล้ว
เย่
มหาราชวังเนี่ยมีการเอาแผงเหล็กมากั้นเป็นแนวไว้
พานุเหรอ What
ครับ
คาดว่าเดี๋ยวพอ
ช่างมันเถอะ
เอกไป
ตั้งเวทีเสร็จ
เอกไป
แกนนำก็จะทยอยขึ้นปราศัยเรื่อยๆนะคะในจุดนี้ค่ะ
ให้เงียบอีกละ โอ้ตาย
ใช่ครับขณะเดียวกันนะครับมีความเคลื่อนไหวฝากฝั่ง
นี่ขนาดมี impostor สองคนยังเซ็งเลย
ไทย
ฉันจะรีบกดนะเนี่ย
มีรายงานนะครับว่าตำรวจสภ.คลองหลวงพร้อมกับกำลังตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยครับ
มี impostor สองคนเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
ภูธรภาคหนึ่งกว่าห้าสิบนายฮะ
ตาตาก่อนก็มี impostor สองคน
ร่วมกันสกัดรถบรรทุกหกล้อสองคันครับของกลุ่มน้องนักศึกษา
ตานี้ก็มีสองคนนะ แต่ว่าฉันอะไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ใครดับไฟ
อุปกรณ์และหนังสือ
หรือเปล่ามีป่ะเนี่ย
ที่หน้าหมู่บ้านนวลตอง
มีดีคนดับไฟอะ
หลังธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
ใครวะ ใครดับไฟ
จะรู้ปะ
และตามรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ตรวจค้นนักศึกษา
จะรู้ล่ะ ฉันมึนๆและฉัน
แล้วก็มานั่งกันอยู่ที่รวมกลุ่มอยู่ที่หน้ารถหกล้อ
ดูแผนที่
เราต้องรีบทำทางให้เสร็จนะ
มีการตรวจยึดหนังสือจำนวน ห้าหมื่นเล่ม
ฉันก็ทำทาร์ตอยู่นะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยขนใส่รถกระบะสามคันนะครับแล้วก็นำไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ภาคหนึ่งต่อไปเนี่ยครับหลังจากนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นะครับคุณรังสิมันต์โรม
อีกสักอัน
เนี่ยครับเป็นจังหวะที่ที่มีการยึดหนังสือ
ค่ะ
เนี่ยครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ในพื้นที่ธรรมศาสตร์นะฮะ
อืม เอ้า
หลังจากนั้นเนี่ย
อ้าวมีคนตาย
คุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ใครอะ ใครวะ
รวมถึงคุณวีระเจนจาคะสสพลังประชารัฐสองคนนะครับ
เหลืองแน่เลย
คุณพิทักษ์กฎหมายมาสังเกตการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ รวมถึงการขนย้ายด้วย คุณรังสิมันต์โรมบอกว่า
เว เว
วันนี้เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ยึดเอกสารหนังสือของกลุ่มนักศึกษาไปตรวจสอบ ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
อู้
หลังจากตำรวจขนหนังสือลงมาหมดแล้ว ก็ให้นักศึกษานำรถหกล้อสองคัน ที่มีไว้ขนอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เข้าไปที่การชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ได้คือคือไม่ง่ายคือเอาหนังสือออกมา
ยิ้มไว้ก่อน
แต่อนุญาตให้รถเนี่ยไปได้ต่อแบบนี้
โบดใครดีนะ โหวตไม่ได้
นี่ฮะ
ค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์เป็น
ไม่ติดละ ไม่ติดก็ไป
คิว อาร์ Code นะคะให้ดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆ
ข้ามดีกว่า
ครับ
ในหนังสือได้นะคะคุณผู้ชมทีนี้มาดูทางฝากฝั่งของตำรวจบ้างนะคะก็มีการประกาศจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลเรื่องของการห้ามชุมนุมนะคะในพื้นที่รัศมีไม่เกินห้าสิบเมตรรอบเขต
ฉันไม่ไว้ใจใคร
อืม
พระราชฐานรอบศาลฎีกา
เหลือคนเดียวละ
รวมถึงการห้ามชุมนุมใกล้สถานที่สำคัญนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะหมดเวลาละ
รวมไปถึงทำเนียบรัฐบาลด้วยก็ได้แจ้งบรรดาแกนนำให้รับทราบแล้วแล้วก็ได้มีการชี้แจงสาเหตุที่ออกประกาศในช่วงบ่ายด้วยเนื่องจากว่าเป็นการประเมินสถานการณ์หลังจากผู้ชุมนุมเนี่ยบุกเข้าพื้นที่นี่เป็นคำ
โอเค เรามีคนข้ามโหวตเยอะมากเลยแต่ว่าทำไม
คำพูดของทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
สีส้มจะโหวตฉันเนี่ย
แล้ว
รองโฆษก
รองโฆษกนะ
ทำไมมันขึ้นบูวะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการแถลงมานะ
ครับ
ไม่มีใครโดนเพราะว่าเขาข้ามกันหมดแล้ว
คะ แล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมถึงการเข้ามาในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยพันตำรวจเอกกฤษณะบอกแบบนี้ค่ะว่าแกนนำและ
มี impostor อีกสองคน เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างยาวนานนะ
ห้องนี้
กลุ่มผู้ชุมนุม
มีของสองอย่างเลย
ใช้เครื่องตัดกุญแจแล้วก็พังประตูเข้าไปในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งก็มีภาพเผยแพร่ออกมาในช่วง
แก๊สแป๊บ
ฉันต้องไปรูดการ์ดในห้องแอดมินอีก
นี้ทางตำรวจบอกว่าอันนี้ก็มีความผิดในข้อหาบุกรุกทำให้เสีย
แต่ตอนนี้ฉันอยู่ห้องแอดมินละ
อุ้ย
ทรัพย์ก็ขอทวงถามกลับไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่าการชุมนุมนี้กระทบผิดตามกฎหมายไหมอย่างที่เคยได้มีการ
มันก็โกรธจัง แดงแน่เลยอ่ะ
ให้ข้อมูลเอาไว้หรือเปล่า
ฉันว่าคนกดอะเป็น
อีกทางหนึ่งก็บอกว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องนี้ค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะครับพลโทคงชีพตันตระวานิชนะครับ
เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนกดข้ามไปก่อน
โฆษกประจำตัวรองนายก ก็
เหรอ
แสดงความห่วงใยถึงผู้เข้าร่วมชุมนุมทุกคนนะครับ
แกได้ปิดประตูปะ
ทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน
ไม่
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ
นะขอขอดูบทแกหน่อยแล้วเดี๋ยวฉันจะให้
ช่วยกันรักษามาตรการการควบคุมโรคป้องกันโควิด
ให้ แกดูบทฉัน
สิบเก้า ควบคู่กันไปนะครับ และก็กระชับการทำงานของฝ่ายความมั่นคงและตำรวจ
คนปกติโอเค จัดไป
ก็ปกติเหมือนกัน
ว่า
จัด
ปก
เป็นไปอย่างละมุนละม่อมและก็
ไป
ค่ะ
ไม่มีการปะทะแต่อย่างใดด้วย
มีโหวตแกคนเดียวเอง
มีมีความเคลื่อนไหวล่าสุด
นี่ฮะ
ช่างมันเถอะจริงๆมันห้ามดูนะเนี่ย
จากทางสน. ชนะสงครามนะคะเอาป้ายประกาศ
บ๊ายบาย
มันไม่ใช่ impostor ฮะ
ไปติดเรื่องของการห้ามใช้พื้นที่สนามหลวง
ใช่เหรอ
ครับ
กลุ่มผู้
มันไม่ใช่เหรอ
อืมแต่มี impostor เหลือแค่หนึ่งคน
ชุมนุมเนี่ย จะต้องออกจากพื้นที่ภายในสี่โมงครึ่ง
อ้าวมันเป็นอ่ะ
เดี๋ยวเราจับตาความเคลื่อนไหวต่อไปค
สงสัย impostor จะออก
ค่ะ
ุณผู้ชมพักเรื่องช่วงหน้ายังอยู่ที่เรื่องการชุมนุม
หรือไม่ก็ฆ่ากันเอง
ฆ่ากันเองได้ด้วยเหรอ
ด้วยนะครับรวมถึงเนี่ยพายุโนอึลนะครับ
มันได้เหรอ
ตอนนี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างล่าสุด
มันฆ่ากันเองได้ด้วยเหรอ
พื้นที่ภาคอีสานรวมถึงภาคกลางตอนบนด้วยกระทบหนักพอ
ฉันลืมไปนะเนี่ยว่าฉันต้องไปที่ MedBay
ฉันอยู่ห้องห้องแรกที่เกิด
สมควร กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวครับ
อ๋อเดี๋ยวสิฉันยังไม่ได้ฉันยังไม่ได้ไอ้นั่นการ์ดเลย
เลยอ่ะ ฉันอยู่ห้องที่เกิด
ฉันยังไม่ได้ swipe การ์ดเลย
ฉันอยู่ห้องที่เกิดเลยเนี่ย
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเองอยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ออกซิเจน
ตัวเองทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกาย
ต้องไปห้องไหน อะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าห้า
และเสริมด้วยคอดี้พลัสสารสกัดจากถั่งเช่า
ต้องไปที่ไหนเนี่ย
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนใน
เฮ้ยต้องไปที่ไหนอะ
โอเคออกซิเจนกลับมาเป็นปกติแล้ว
ครอบครัวกินด้วยเวลาพี่เจอใครเนี่ยพี่จะแนะนำให้กินทุกคน
โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท เฉพาะ สามสิบ ชิ้นแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ลงไปที่เม็ดเบ
บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้าศูนย์สอง
เย้เฮล
ศูนย์แปดศูนย์
เฮ
ห้าหกสองห้า
ลเว ล
ใหม่ มาม่าโอเคหมูปลาช่อทรงเครื่องลองปะ
อืม
โอเค หอมปลาช่อ หอม หอม หอมเส้นหนานุ่ม ยกสดหมดชาม ยกสดหมดชาม โอเค โอเค มาม่าอร่อย
อะไรเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย
คอลลาเจน
ใหม่ พอสเอ็ดมิราเคิลด้วยไฮยาคอลลาเจน
ใช่เหรอ
ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูเปล่งปลั่ง
เออโดน
ทุกอย่างก็ยังอยู่ดีนี่นะ
พอสเอ็ดมิราเคิล
สำหรับเรื่องบ้าน เราให้คุณได้มากกว่าที่คิด ใครที่รักบ้านและอยากจะแต่งบ้านด้วยตัวคุณเอง และเป็นสไตล์ของตัวคุณ
ฉันต้องไปที่ไหนอะ
พบกันเฟอร์นิเจอร์แฟร์
ห้อง electrical ข้างบน
สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา
ขอดูกล้องวงจรแป๊บ
บูสต์ผมสะอาดดูนุ่มชุ่มชื้น
ไม่มีใครเลยอ่ะ
โดฟไฮยาลูรอนแชมพูใหม่พลังจาก
ฉันต้องซ่อมสายไฟนะ
หายไหนหมดเนี่ย
ไฮยาลูรอนจากสกินแคร์
ท้าของฉันคือซ่อมสายไฟ
แชมพูเซรั่มใสทำความสะอาดล้ำลึก
เออ
บูสต์ผมดูนุ่ม ดูชุ่มชื้น ใหม่โดฟไฮยาลูรอนเซรั่มแชมพู
อุ้ย
น้อยไม่ครบห้าหมู่ลองดื่มเสริมดูเนสเล่
เอาแกตาย
สะอาดห้าหมูมีสอง
เป็นไรอ่ะ โดนใครเนี่ย
คือจริงๆแล้วใครที่ตายแล้วมันห้ามพูดนะสิ ฉัน ไม่แสดงความคิดเห็น
ขาผิวดูออร่าว้าว
งั้นฉันว่าขาว
ดูฉ่ำเด้ง แค่เพียงเรามอง ต้องซิตรา ซี แอน เอ เจลโลชั่นใหม่ วิตามินซี ห้าสิบ เท่า ไม่เหนอะดูออร่าฉ่ำเด้ง
แต่จริงๆนะถ้าฉันจะบอกถ้าจะถ้าอยากให้บอกนะ
ทำไมถึงชอบ
สีดำ
ไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิดช่วยดูแลสุขภาพ
คนเดียวเหรอ
ไม่รู้แต่โดนสีดำ
และป้องกันฟันผุได้ดี
ขาวด้วยป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิก่อนหน้านี้มันบอกเหลือ imposter คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้แล้วดีปากสะอาด
โอห่วงใยให้คุณเพียงคุณซื้อสินค้าโอท็อปปิ้งราคา เก้าร้อย บาทขึ้นไปต่อหนึ่งรายการสินค้า รับสิทธิ์แลกซื้อรังนกบอลแบกหนึ่งกล่องในราคาเก้าสิบเก้า
ก็ใช่นะสิ
บาทตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือจนกว่าสินค้าจะหมดโทรเลยหนึ่ง
คุยกับไอ้สีคุยกับไอ้สีน้ำเงิน
เรียบร้อยไว้โดน
สองห้าสอง
ใช่ไว้ป่ะ
ยาย่าชอบวางทรงใหม่ๆผมพันกันจนขาดร่วง
ไม่ imposter คือสีดำระวังอย่าโดนฆ่าก่อน
งั้นฉันหนีก่อนละ
ต้องแพนทีน
แต่ฉันแต่ฉันยังบินบินอยู่แถวนี้นะ
เพื่อผมดูแข็งแรงให้
หนี
ฉันบินอยู่ใกล้ๆแก
บอกแล้วผมขาดร่วง คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆใหม่จากแพนทีน
ฉันบินอยู่ใกล้ๆแกเนี่ย
เออโชคดีหนีได้
เด้งจนเด็กหลงใหม่ Moisture Filler ในนีเวียพาวไวท์ช่วยบำรุงลึก
ฉันจะฉันจะทำท้าของฉันให้เสร็จ เออ
ดูเด้งผิวดูอ่อนเยาว์ใสเด้ง
แบ็คแบ็ค บวชยังไงอะ
จีน่าสั่งได้จากนีเวีย
เย่จังเลยแฮะ
All New Nissan Kicks e-Power
สีดำนั่นแหละโหวตมันเลยดีกว่า
แรง เร้าใจ ครั้งแรกกับยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เราได้ตั้งชาร์จสัมผัสความเร้าใจใหม่ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
แกบินอยู่ไป แกอยู่ไหน
ก็ จริงๆจริงๆอยู่แถวๆเนี้ย
หน้าจอแตกไปละ
แถวแถวห้องแอดมิน
เลยแต่ตรงนี้มีเป็นหมื่นนีเวีย
ฉันอยู่ห้องเริ่มเลยเนี่ย
Extra White มี
กำลังทำทาร์กอยู่เลย
ฉันว่า
แต่ตัวเล็ก
ใกล้จะได้จบคลิปแล้วมั้งวันนี้ก็สิบเก้านาทีไปแล้วนะ
เออคลิปนี้ยาวๆไป
โอ้
กีฬาทำให้
เฮ้ยพอแล้ว
นึกนึกว่าหน้าจอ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 อะไร
เห็นพลังของทีมเวิร์ค
นึกว่าหน้าจอกระแตกโอ้ยนึกว่าหน้าจอกระแตกเลยโอเค
ไมโลกีฬาคือครูชีวิต
วิ
บูสต์วิตามินให้ผิวกาย
สีดำเป็น impostor ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ด้วย
วิตามินเซรั่ม
ไปละสบุย